สวัสดีค่ะ ครูนูทวีวันมาแล้วนะคะ วันนี้มาเจอกันในคอนเทนต์ปลดล็อกการไลฟ์ด้วยสิ่งนี้นะคะ หากคุณได้รู้แล้วนะคะ คุณก็จะกลายเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่อยากออกมาไลฟ์ทุกๆวันนะคะ ฉะนั้นแล้ววันนี้ใครที่ได้มาฟังไลฟ์นี้นะคะ คุณก็จะสามารถพาตัวเองนะคะ ก้าวขึ้นมาสู่การไลฟ์สดได้แบบมั่นใจอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวครูนูขอสนับสนุนตัวเองก่อนนะคะ <laughs> อย่าลืมที่จะออกมาสนับสนุนตัวเองนะคะ ครูนูรู้สึกว่าเวลาที่ไลฟ์ในโปรแกรมนี้เนาะ มันก็ฉากหลังสวยนะคะ แล้วแต่ว่าคุณชอบสไตล์ไหนนะคะ <laughs> แต่ว่าแรกๆออกมามันอาจจะยังไม่ค่อยชัดนะคะ โอเคนะคะ เสียงชัดภาพชัดนะคะ สวยความสวยชัดนะคะ ขอแชร์ตัวเองออกไปก่อนนะคะ กดหัวใจให้ตัวเองรัวๆเลยนะคะ รัวๆเลยนะคะ <laughs> ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ครูนูขอสนับสนุนตัวเองก่อนนะคะ ครูนูทวีวันมาแล้วนะคะ ใครที่ติดตามกันมาก็จะรู้เลยนะคะว่าหลายคนก็ยังไม่กล้ายังไม่มั่นใจในการออกมาไลฟ์นะคะ ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่าจะสามารถปลดล็อกตัวเองได้ยังไงนะคะ เพื่อที่จะสำเร็จนะคะอ่าแชร์ตัวเองออกไปก่อนนะคะ หาหาปุ่มแชร์ยังไม่เจอเลย <laughs> ขอสนับสนุนตัวเองก่อน เป็นกองหนุนให้กับตัวเองนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ถึงไหนแล้ว ใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กับครูนูได้เลยนะคะ เรามีความรู้ดีๆนะคะ มาแบ่งปันนี่ก็ถือว่าโคตรสุดยอดแล้วนะคะ เพราะว่ายุคนี้ คนเสพเยอะมากนะคะ ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่เคยเสพมาเยอะแล้วนะคะ เราสามารถที่จะมาสร้างนะคะ เรื่องราวที่เราอยากจะ ให้มันคนอื่นได้เสพบ้างนะคะ เสพเกี่ยวกับสิ่งที่เรา กำลังเรียนรู้อยู่ หรือว่าแม้กระทั่งการไลฟ์สดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในยุคนี้เลยนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ได้ขึ้นมาไลฟ์แล้ว แล้วมีความรู้สึกว่าการไลฟ์สดมันมันก็แค่ง่ายๆนะคะ เราก็สามารถที่จะส่งต่อให้กับผู้คนได้เลยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ วันนี้ครูนูเชื่อค่ะว่ายังมีใครอีกหลายๆคนนะคะที่ไลฟ์สดแล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่สามารถปลดล็อกได้นะคะ อาจจะไลฟ์ไลฟ์หยุดหยุดแล้วก็ไม่อยากที่จะทำต่อไปอะไรแบบนี้นะคะ ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ ว่ามันสามารถที่จะปลดล็อกการไลฟ์ได้ยังไงนะคะ เวลาไลฟ์ตรงนี้อาจจะคอมเมนต์ขึ้นช้านะคะ ใครที่คอมเมนต์เดี๋ยวครูนูไปคอมเมนต์ตอบย้อนหลังนะคะ ฉะนั้นสิ่งแรกเลยนะคะ วันนี้การที่เราออกมาไลฟ์ในทุกๆวันนั้นนะคะ เราจะต้องโฟกัสการหาเงินบนออนไลน์ค่ะ ยุคนี้ถ้าเรายังมัวแต่ไปโฟกัสหาเงินในโลกออฟไลน์นะคะ เราก็อาจจะคิดเยอะก็ได้ว่า เอ๊ะ ฉันจะต้องไปทำอะไรไปลงทุนแบบไหนดีนะคะ ยุคนี้มันเป็นยุคของโลกโซเชียลแล้วนะคะ เป็นยุคที่หลายๆคนอ่ะ อย่างเช่นมีวิกฤตโควิดมา ก็ไม่สามารถที่จะออกบ้านได้นะคะ หรือแม้กระทั่งกิจการเดี๋ยวก็ปิดๆเปิดๆนะคะ ฉะนั้นแล้วถ้ายุคนี้เราขึ้นมาไลฟ์สด แต่เรารู้ว่าการขึ้นมาไลฟ์สดนั้นนะคะ มันคือการโฟกัสการสร้างเงินบนออนไลน์ มันจะยิ่งทำให้เรารู้สึกว่า อ๋อ มิน่าล่ะคนเขาถึงขึ้นมาสร้างแบรนด์ตัวตนเขาถึงเอาหน้าออกกล้องบ่อยๆ นั่นเป็นเพราะ เป็นเพราะ <laughs> เป็นเพราะว่าเขาอะโฟกัสการหาเงินบนโลกออนไลน์ ซึ่งการหาเงินบนออนไลน์นั้นมันก็คือการหาเงินกลางอากาศนั่นเองนะคะ เพราะเราไม่ต้องมีหน้าร้าน เราไม่ต้องมีแบบพื้นที่เช่าร้านนะคะ มันเป็นพื้นที่ที่ใครสามารถที่จะมาจับจองได้แบบง่ายๆ ได้ทุกคนขอเพียงแค่เราเปิดใจนะคะ ฉะนั้นต้องรู้เลยว่าการที่เราออกมาไลฟ์นั้นมันคือการที่เราเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ มาหาเงินบนโลกออนไลน์นะคะ โฟกัสสิ่งนี้ให้ดีที่สุด เพราะถึงแม้ว่าวันนี้ถ้าเราไม่ได้โฟกัสเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ครูยุขอบคุณมากเลยนะคะ เครื่องนี้คอมเมนต์ไม่ขึ้นแต่ขึ้นอีกเครื่องนึงขอบคุณครูยุมากเลยนะคะ ที่มาทักทายกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ หลายคนยังไม่กล้าที่จะไลฟ์หรือว่าแม้กระทั่งไลฟ์แล้วก็ยังทำทำหยุดหยุดเนาะเพราะว่าเราไม่ได้อาจจะไม่รู้ข้อนี้นะคะ ฉะนั้นรู้ไว้เลยว่าการที่เราขึ้นมาสร้างแบรนด์ตัวตนเอาหน้าออกกล้องบ่อยๆเนี่ย มันเป็นการพัฒนาตัวของเราและทำให้เรารู้ว่ามันเป็นการโฟกัสการหาเงินบนออนไลน์ของเราที่ยอดเยี่ยมที่สุด อย่าไปมัวโฟกัสการหารายได้ช่องทางอื่นอีกเลยนะคะ ช่องทางออฟไลน์ตอนนี้เราหยุดไว้ก่อนก็ได้ ขอให้มาโฟกัสการหาเงินบนโลกออนไลน์ค่ะ และสิ่งที่สองเลยในวันนี้นะคะ ถ้าหลายหลายหลายคนอ่ะเราเรือพันกันแล้ว <laughs> เข้ามาบนโลกออนไลน์แล้วไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมต้องมาไลฟ์สดด้วย การไลฟ์สดมันสำคัญอะไรตรงไหนหรือเปล่านะคะ เพราะว่าสิ่งที่สองคือการที่เราอ่ะมาสร้างอสังหาริมทรัพย์บนอากาศค่ะ และมันเป็นสิ่งที่เราใช้ต้นทุนน้อยมากๆเลยนะคะ เพราะอะไรเราก็มีหมดแล้วนะคะ และพื้นที่นี้มันเป็นพื้นที่ไร้ขีดจำกัด ไม่ได้กำหนดเลยว่าคุณจะต้องอมีพื้นที่กี่ตารางวากี่ไร่กี่งานนะคะ บนออนไลน์ไม่ได้มีกำหนดเลยนะคะ ว่าคุณจะต้องมาอ่าแบบ สะสมพื้นที่หรือว่าถากถางหญ้าถากถางอันต้นไม้อะไรไม่มีเนาะเพราะว่าบนพื้นที่ออนไลน์เราแค่ไปอยู่เราก็ได้อยู่เลยนะคะไม่ต้องไปถากถางอันกอหญ้ารกร้างไม่มีอะไรเลยนะคะมีแต่ขุมทรัพย์อยู่ในนั้นทั้งหมดค่ะฉะนั้นถ้าวันนี้เรามาสร้างอสังหาริมทรัพย์ของตัวเรานะคะไม่ว่าจะกับการสร้างเพจนะคะการสร้างกลุ่มนะคะคุณเห็นไหมตอนนี้ กลุ่มที่อยู่ใน Facebook เมื่อก่อนที่เราไม่รู้อ่ะเราเข้าไปอยู่ตอนนี้มีคนเพิ่มเป็นแสนเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนบางกลุ่มมีเป็นล้านนะคะแล้วเขาก็เริ่มที่จะมาเก็บค่าเช่าอ่ะเมื่อก่อนก็จะมีแต่ตลาดนัดใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ตลาดบนโลกออนไลน์ก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเราได้นะคะถ้าใครที่เข้ามาก่อนอ่ะก็ได้ก่อนนะคะฉะนั้นแล้วมันเป็นสิทธิของคุณที่คุณสามารถเลือกได้นะคะอสังหาริมทรัพย์อยู่บนโลกโซเชียลอ่ะมันทำให้เราสามารถสร้างเงินได้ขอเพียงแค่เราเรียนรู้และเปิดใจให้ตัวของเราเองเข้ามาจับจองพื้นที่ณจุดจุดนี้นะคะมันจะทำให้เรากลายเป็นเศรษฐีได้แน่นอนค่ะ <laughs> เราต้องโฟกัสในสิ่งสิ่งนี้นะคะว่าการสร้างอสังหาริมทรัพย์บนโลกโซเชียลหรือว่าเขาเรียกว่าโซเชียลริมทรัพย์ใช่ไหมคะเราสามารถที่จะเข้าไปจับจองได้เลยไม่ได้มีพื้นที่ว่าต้องคุณจะต้องมีหนึ่งไร่สองไร่สามไร่สิบไร่ยี่สิบไร่นะคะขอเพียงแค่คุณมีพื้นที่ของคุณในการสร้างเพจในสร้างการสร้างกลุ่มนะคะง่ายมากเนาะไม่ต้องไปเช่าพื้นที่ตามตลาดนัดขายของแล้วนะคะคุณเคยเป็นแม่ค้าตลาดนัดไปเช่าขายเต็นท์เนาะก็สามร้อย ร้อยห้าสิบแบบนี้นะคะต้องเสียค่าเช่าแต่การที่คุณอ่ะ มาขายสินค้าบนโลกออนไลน์คุณไม่ต้องเสียค่าเช่าเลยสักกระบาทเดียวนะคะง่ายไหมฉะนั้นแล้วการที่คุณขึ้นมาสร้างตัวตนมาสร้างแบรนด์ของคุณมันเหมือนกับการที่คุณมาเปิดกิจการมาเปิดอสังหาริมทรัพย์โซเชียลริมทรัพย์บนออนไลน์ซึ่งไม่มีค่าเช่าจะค่าใช้จ่ายนะคะแต่มีแต่รายได้ไร้ขีดจำกัดขอเพียงแค่เรามุ่งมั่นตั้งใจทำนะคะเราก็จะสามารถเป็นคนหนึ่งที่คว้าเงินกลางอากาศได้อย่างยอดเยี่ยมแน่นอนค่ะและสิ่งที่สามเลยวันนี้นะคะถ้าวันนี้การออกมาไลฟ์สดของคุณคุณยังรู้สึกว่าอืมฉันไม่ค่อยไม่อยากออกมาไลฟ์แล้วหรือว่าฉันยังไม่กล้าฉันยังไม่มั่นใจนะคะรู้ไว้เลยว่าการไลฟ์สดอ่ะมันจะสามารถทำให้คุณสร้างรายได้ได้อีกช่องทางนึงนะคะอย่างเช่นวันนี้ การที่เรามีเสื้อผ้ามีของใช้ในบ้านเก่าๆที่เรารู้สึกว่ามันยังสภาพดีอยู่แต่เราก็แค่เก็บมันเอาไว้เฉยๆอ่ะฉะนั้นแล้วลองเอามาขายบนออนไลน์ได้เลยนะคะอย่างคุณนูก็มีเสื้อผ้ามือสองคุณนูก็เอามาขายใน Shopee ใน Lazada หรือว่าแม้กระทั่งขายในกลุ่ม Facebook ก็ขายได้ค่ะ ฉะนั้นแล้วคุณลองหาดูซิว่าขณะนี้ตอนนี้ในบ้านของคุณมีสินค้าหรือว่ามีของใช้อ่ะคุณเชื่อนะคะ อย่างผู้หญิงเราเนี่ยเสื้อผ้าต้องเยอะมากๆเลยค่ะ คุณสามารถนำเสื้อผ้าของคุณมาขายบน Facebook นะคะ หรือว่าแม้กระทั่งใน Shopee ใน Lazada นะคะ หรือแม้กระทั่งในกลุ่มต่างๆสร้างเพจเลยก็ยิ่งดีนะคะ มันจะเป็นอะไรที่ง่ายมากๆ ดีกว่าทิ้งไว้เฉยๆเนาะ เพราะยุคนี้ คนน่ะชอบใช้แบบของมือสองที่สภาพดี อย่างครูนูเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ขายเสื้อผ้ามือสอง และก็เป็นเสื้อผ้ามีทั้งแบรนด์เนมและไม่มีแบบไม่มีไม่แบรนด์ไม่มีแบรนด์เนาะ ก็สามารถที่จะขายได้ทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าคนเราตอนนี้นะคะ คือสินค้ามันหาง่ายอ่ะ หาซื้ออะไรก็ได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งเนาะ ถ้าหลายๆคนรู้สึกว่าการออกมาไลฟ์สดเนี่ย ก็อยากมาไลฟ์นะ แต่ฉันก็ยังไม่มีอ่า สินค้าเลยนะคะ แล้วก็ยังไม่รู้ที่จะขายอะไรนะคะ ครูนูแนะนำเลยนะคะ วันนี้อย่างครูนูเองนะคะ เป็น dealer แบรนด์ริเชตเนาะ แบรนด์แม่ครูรุ้งนะคะ ตอนนี้นะคะ มีโปรเจกต์ใหม่ โปรเจกต์เด็ดนะคะ ลงทุน สี่พัน บาทนะคะ คุณจะได้เข้าไปเรียนกับแม่ครูรุ้งนะคะ วิชาหาเงินนะคะ โดยวันนี้ลงทุน สี่พัน คุณจะได้มาร์ค มาร์คหน้าทองคำนะคะ สองกล่องเนาะ อ่า เดี๋ยวหาสินค้าก่อนนะคะ ให้ดูก่อน <laughs> วันนี้นะคะ ใครที่ยังไม่รู้ว่าฉันออกมาไลฟ์แล้วแต่ฉันยังไม่มีสินค้าเลยนะคะ ฉันจะสามารถขายอะไรได้บ้าง วันนี้ครูนูแนะนำนะคะ อ่า โปรเจกต์เด็ดของ Richest Grow นะคะ สเตลล่า อ่ะ สเตลล่า เอา พูดผิดอีกนะคะ มาร์กหน้าทองคำสองกล่องนะคะ หรือว่าโฟมล้างหน้าครูนูไม่ได้เอามานะคะ โฟมล้างหน้าหกขวดนะคะ ใครที่สนใจลงทุนน้อยนะคะ แต่สามารถพาตัวเองก้าวไปสู่นักธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ได้เลย โดยการลงทุนแค่ สี่พัน บาทนะคะ ถ้าใครสนใจที่อยากจะไลฟ์สดด้วย มีของขายด้วยก็ทักครูนูเข้ามาได้เลยนะคะ หรือแม้กระทั่งคุณไลฟ์สดแล้ว แต่คุณไม่อยากขายสินค้า คุณอยากจะเอาความเชี่ยวชาญของคุณมาขายทำได้ไหม ทำได้ทุกอย่างค่ะ บนโลกออนไลน์ไม่มีขีดจำกัดสำหรับความสามารถของคุณนะคะ ฉะนั้นแล้ววันนี้ใครที่ต้องการไลฟ์สดแล้วให้มั่นใจหรือไลฟ์สดแล้วอยากที่จะสร้างตัวตนด้วย แล้วก็ขายความเชี่ยวชาญด้วย หรือแม้กระทั่งขายสินค้าด้วยนะคะ ก็สามารถทักมาเข้ามาพูดคุยปรึกษากับครูนูได้เลยนะคะ ครูนูยินดีให้คำปรึกษานะคะ เพราะครูนูเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เรียนรู้และพัฒนาตัวเองตลอดเวลาค่ะ และมุ่งมั่นและเพราะเรารู้ว่าเรามีความสุขกับการให้ ฉะนั้นแล้วนะคะ ทุกการให้ของคุณนะคะ จะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอนค่ะ ฉะนั้นแล้วเดี๋ยววันนี้ครูนูสรุปให้เลยนะคะ ปลดล็อกการไลฟ์ด้วยสามสิ่งนี้เลยนะคะ หนึ่ง คุณต้องโฟกัสการหาเงินบนออนไลน์ค่ะ เพราะว่ายุคนี้นะคะ การที่คุณจะไปโฟกัสหาเงินในโลกออฟไลน์ มันไม่ ไม่ ไม่ใช่ทางของเราแล้วนะคะ ออฟไลน์อ่ะมันก็จะเป็นโลกของ อดีตไปแล้วต่อไปนี้มีแต่โลกออนไลน์เท่านั้นที่จะเป็นโลกอนาคตนะคะ จงโฟกัสการหาเงินบนโลกออนไลน์เท่านั้นค่ะ และสิ่งที่สองเลย การที่เรามาทำไลฟ์สดมาสร้างแบรนด์เอาหน้าออกกล้อง มันเป็นการที่เราสร้างอสังหาริมทรัพย์บนออนไลน์ ซึ่งลงทุนน้อยมากเลยนะคะ แต่รายได้ไร้ขีดจำกัดค่ะ ถ้ารู้แบบนี้แล้วนะคะ รีบเลยนะคะ และสิ่งที่สามเลยวันนี้นะคะ การที่เราออกมาไลฟ์สดนั้นนะคะ มันจะต่อยอดธุรกิจให้กับตัวคุณต่อยอดตัวคุณได้เยอะมากเลยนะคะ มันทำให้ใครหลาย ๆ คนนะคะ ที่รู้สึกว่าฉันคิดอะไรไม่ออกเลยนะ ตอนนี้ฉันจะทำอะไรดีนะคะ ถ้าคุณต่อยอดตัวเองนะคะ ขึ้นมาไลฟ์สดคุณจะสามารถรู้ว่าควรที่จะทำยังไงต่อไป อย่างเช่น วันนี้คุณมีสินค้ามีเสื้อผ้าเก่าๆ แต่คือเสื้อผ้าเก่าของเราแต่มันสภาพใหม่อยู่นะคะ หรือมีสินค้าอะไรก็ได้ที่ยังใช้ดีอยู่ แต่คุณรู้สึกคุณไม่ได้ใช้แล้ว คุณก็สามารถนำมาขายบนออนไลน์ได้นะคะ การขายสินค้าบนโลกออนไลน์ยุคนี้ ที่สำคัญที่สุดคือการที่เราออกมาไลฟ์สดจะขายได้ดีกว่า การที่เราแค่โพสต์ขายนะคะ เพราะว่าคนขายกันเยอะมาก แต่ถ้าเขาเห็นหน้าคุณหน้าแม่ค้า เขารู้จักคุณเขารักคุณเขาก็จะซื้อกับคุณค่ะ และถ้าใครรู้สึกว่าฉันไม่มีสินค้า ฉันไม่มีเสื้อผ้า ฉันไม่มีอะไรขายเลย เอ๊ะ ฉันจะทำอะไรได้บ้าง วันนี้นะคะ คุณสามารถไปเปิดบิล dropship นะคะ กับแบรนด์ไหนก็ได้นะคะ ที่จะพาให้คุณสำเร็จได้นะคะ โดยการที่เอาสินค้ามาโพสต์ขายก่อนนะคะ อย่างเช่นวันนี้ Richest แบรนด์ของเรานะคะ คุณเป็น dealer แบรนด์ Richest เนาะ ก็มีโปรเจกต์เด็ดนะคะสำหรับใครที่ต้องการเริ่มต้น สี่พัน บาทนะคะ โดยที่คุณจะได้รับมาร์กหน้าทองคำสองกล่องนะคะ แล้วก็โฟมล้างหน้าอีกหกขวดนะคะ แล้วจะทำให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ได้เข้าไปเรียนรู้กับแม่ครูรุ้งนะคะ แล้วก็เหล่าผู้นำหลักล้านของแบรนด์ริเชตนะคะนำวิชาหาเงินมาใช้ทำมาหาเงินได้บนออนไลน์แน่นอนค่ะ ฉะนั้นแล้วใครที่สนใจก็ทักสอบถามเข้ามาหาครูนูได้เลยนะคะ แล้วเจอขอบคุณทุกพลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาทักทายครูนู ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ และมาเจอกับครูนูได้ใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ รีบขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ค่ะ เพราะว่าออนไลน์เท่านั้นนะคะ ที่จะพาคุณไปสู่อนาคตที่คุณใฝ่ฝันค่ะ และเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ